ทางเจ้าที่เราให้ท่านลงได้ครั้งละ20นะครับของตัวท่านเองนะครับ ให้พี่น้องนะครับ ให้ลงที่เทคนะครับเสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วถ่ายรูปเสร็จแล้วเพื่อให้ท่านต่อไปได้ลงไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับท่านใดที่ลอยเสร็จแล้วนะครับ เรียนเชิญกลับขึ้นด้านบนนะครับแล้วด้านล่างนะครับ แล้วก็อยู่ขอบเท้งนะครับอย่าอยู่ริมมากนะครับให้จุดแล้วก็แล้วกันนะครับบางคนบอกเทียนดับไม่ได้ต้องให้เทียนไม่ดับ นะครับครับ
เฮ้ยอย่าก้มลุกขึ้นมา
นะครับเป็นเทียนที่ นะครับนะครับไม่เกินเพราะอะไรเพราะความปลอดภัยของพวกเราเองนะครับเนื่องจากอายุของเค้ก ไม่ได้เพิ่งทำนะด้านบนนะครับเพื่อให้ท่านที่อยู่ด้านบนได้ลงไปลอยต่อครับ
ไปแล้วพัดไปแล้ว ไปแล้ว
นะครับท่านใดที่ยังมารับเทียนได้นะครับเทียนที่จุดเราก็บอกว่าไม่ดับนะครับ ถ้าดับก็อย่ามาด่าผมนะ ครับรับเทียนได้เลยนะครับเทียน